สวัสดีครับผมเฉียบเสียบคานครับเมื่อคืนนี้ต้องบอกว่าแอสตันวิลล่านะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นิวคาสเซิลมาตามนัดทั้งหมดนะครับส่วนตัวที่พลาดไปนะครับนะน่าจะรู้กันอยู่ครับบาร์เซโลนาบุกไปแพ้กับทางด้านของเซบีย่าถึงสี่ประตูหนึ่งนะครับแต่ว่าผลประกอบการภาพรวมในกลุ่มนะครับของเฉียบห้ากลุ่ม สองพัน กันชีวิตถ้าใครติดตามลุงเฉียบนะครับนะบวกยับยับแน่นอนครับชุดโครงการสามและสี่ที่ลุงเฉียบวางไว้ให้ในกลุ่มนะครับนะมาเต็มๆครับรวมไปถึงตัว วี อย่างแอสตันวิลล่าแล้วก็ตัวเน้นอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วก็นิวคาสเซิลก็ไม่ทำให้ผิดหวังเลยนะครับเพราะนั้นเมื่อคืนนี้ผลประกอบการเป็นบวกเหมือนเดิมนะครับนะสามารถเข้าไปดูกันได้ในกลุ่มของเฉียบนะครับนะแล้วที่สำคัญครับใครเข้าไปอยู่ด้วยกันนะครับมาเอาแนวทางฟุตบอลสดตัวเน้นตัววีช่วงโครงการในแต่ละวันหรือแม้กระทั่งที่ดูฟุตบอลไปฟรีสามารถเข้ามาอยู่กลุ่มเฉียบได้มีเสื้อสวยๆรอมอบให้กับเพื่อนๆพี่ๆด้วยนะครับฝากไว้ครับ แอท แอล เอส เจ็ดเจ็ด หรือว่าจะจิ้มลิงก์ที่เฉียบวางให้ก็ได้ย้ำว่าไม่ได้เสียอะไรแถมยังมีกิจกรรมประกันทีมเน้นให้ทุกคืนถ้าทีมเน้นลูกเฉียบประกันไม่มาเรามีการเคลมคืนให้ด้วยในต่อไปเพราะฉะนั้นพี่ๆจะไม่เสียเปล่าอย่างแน่นอนนะครับส่วนค่ำคืนนี้ครับวันอังคารที่เจ็ดตุลาคมต้องบอกฟุตบอลน้อยแต่ก็ยังมีอยู่นะครับนาลุงเฉียบคัดสรรเก้าคู่มาให้เหมือนเดิมนะครับบทวิเคราะห์ทั้งหมดจะเป็นยังไงแนวทางจะไปทางไหนเดี๋ยวเฉียบจัดการให้นะครับเอาละครับเราไปเริ่มที่ฟุตบอลคู่แรกครับเราไปดูเกมนะครับนะคอนเฟอเรนซ์ลีกของอังกฤษนะครับระหว่างทางด้านของสคันทอร์วันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านเจอกับมอร์แคมป์นะครับเกมคู่นี้คิกออฟเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีในส่วนของนะครับตารางคะแนนนะครับเนชั่นลีกหรือว่าคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยทางด้านของนะครับนะเจ้าถิ่นสคันทอร์ครับสิบสองเกมชนะเจ็ดเสมอสี่แพ้หนึ่งมียี่สิบห้าแต้มรั้งอันดับที่ห้าส่วนทางด้านของผู้มาเยือนอย่างมอร์แคมป์ครับสิบเอ็ดเกมที่ผ่านมาพวกเขาชนะสองเสมอสองแพ้เจ็ดมีเพียงแค่แปดแต้มรั้งอยู่อันดับสุดท้ายของตารางก็ถือตารางคะแนนต้องบอกสคันทอร์ดูดีกว่าเยอะนะครับส่วนในเรื่องของนะครับ head to head คู่นี้เจอกันมาห้าเกมหลังสุดนะครับส่วนใหญ่เจอกันในลีกทูนะครับก่อนจะล่วงหล่นกันลงมาก็เป็นทางด้านของนะครับนะเจ้าถิ่นนะครับสคันทอร์เนี่ยชนะไปหนึ่งเกมมอร์แคมป์ชนะไปหนึ่งเกมแล้วก็เสมอไปถึงสามเกมเพราะฉะนั้นครับ head to head คู่นี้ห้าเกมหลังสุดถือว่าสูสีกินกันไม่ลงนะครับส่วนในเรื่องของนะครับนะฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นสคันทอร์ครับพวกเขาชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งส่วนผู้มาเยือนอย่างทางด้านของมอร์แคมป์ห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะหนึ่งแพ้สามเสมอหนึ่งนะครับก็ถือว่าฟอร์มการเล่นถ้ามองในภาพรวมห้าเกมหลังสุดก่อนจะมาเจอกันต้องยกให้เจ้าถิ่นสคันดอร์ดูดีกว่าทางด้านของผู้มาเยือนอย่างมอร์แคมป์ค่อนข้างเยอะนะครับส่วนทางด้านของนะครับรายชื่อตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับเจ้าถิ่นสคันทอร์ก็น่าจะนำมาโดยตัวผู้เล่นหลักๆแหละครับไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างวอตสันนะครับกองหลังอย่างอีแวนนะครับรวมไปถึงตรงกลางอย่างด้านของเอวิงแล้วก็กองหน้านะครับเป็นด้านของดาวสันก็ถือตัวผู้เล่นนะครับน่าจะอยู่ครบสำหรับเจ้าถิ่นนะครับเกมนี้เล่นในถิ่นของตัวเองต่อหน้าแฟนบอลนะครับนะลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาน่าจะเก็บสามแต้มเหนือทางด้านของทีมอันดับสุดท้ายของตารางอย่างมอร์แคมป์ได้นะครับส่วนด้านของมอร์แคมป์เองนะครับวันนี้น่าจะมาในระบบนะครับ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง ก็นำทัพโดยแบ็คขวาเอ็มเพนี่ครับนะตรงกลางอย่างซอนโก้รวมถึงด้านของนะครับโบเน่โนแลนเอสเวิร์ดก็น่าจะอยู่กันครบนะครับเพราะนั้นครับลุงเฉียบก็ยังมองว่ามอร์แคมป์ครับเป็นรองทางด้านของสคอนทอร์ค่อนข้างเยอะครับด้วยในเรื่องของฟอร์มการเล่นแล้วก็ที่สำคัญในเรื่องของตารางคะแนนนะครับลุงเฉียบยังมองว่าเขาเป็นรองทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างสคอนทอร์แล้วเกมนี้มีโอกาสที่จะนะครับบุกมาเยือนสคันทอร์แล้วก็กลับไปแบบมือเปล่านะครับฉะนั้นเกมนี้ให้มองไปที่เจ้าถิ่นอย่างสคันทอร์นะครับส่วนในเรื่องของนะครับนะแฮนดิแคปเกมนี้เปิดไม้สคันทอร์ครับเป็นต่อมอร์แคมป์อยู่ที่นะครับ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า การแพ้บนเกมคู่นี้อยู่ที่สามช่วงตัว กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าไปได้นะเกมล่าสุดเจอกันมาเนี่ยจบที่ห้าประตูนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าสองประตูน่าจะไม่เห็นรอลุ้นประตูที่สามและสี่นะครับเพื่อรับทานเต็มส่วนการต่อที่ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า ลุงเฉียบขอนะครับอยู่ไปกับเจ้าถิ่นนะครับวัดใจอยู่กับสกันทอดีกว่าครับลุงเฉียบเชื่อว่าเขาฟอร์มช่วงหลังมาก็ดูดีครับชนะสามจากห้าเกมหลังสุดแล้วที่สำคัญอันดับคะแนนก็ดูดีกว่านะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือได้เล่นในถิ่นของตัวเองครับหนึ่งประตูมีให้แน่มาลุ้นประตูที่สองอยู่ไปกับเจ้าถิ่นสกันทอบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับเรามาที่เอเชียครับไปดูเกมเคลีกนะครับนะดิวิชั่นสองกันบ้างครับระหว่างทางด้านของนะครับโซอีแลเปิดบ้านเจอกับทางด้านของนะครับฮาวาซองเกมคู่นี้คิกออฟระเที่ยงตรงนะครับในส่วนของตารางคะแนนเคลีกดิวิชั่นสองนะครับเจ้าถิ่นนะครับโซอีแลเนี่ยสามสิบสองเกมนะครับชนะสิบสองเสมอสิบสองแพ้แปดมีทั้งหมดสี่สิบแปดแต้มพวกเขายังมีลุ้นไปเล่นเพย์ออฟนะครับนะเพราะว่าพวกเขาเนี่ยมีแต้มตามหลังปูซานไอปาร์คทีมอันดับที่ห้าที่จะได้เล่นเพย์ออฟเนี่ยเพียงแค่สองคะแนนเท่านั้นเองนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเกมนี้สำคัญมากๆสำหรับโซอีแลนะส่วนทางผู้มาเยือนอย่างด้านของฮาวังซองครับพวกเขานะครับแข่งไปแล้วสามสิบสองเกมเช่นเดียวกันนะครับชนะแปดเสมอสิบเอ็ดแพ้สิบสามมีสามสิบห้าแต้มรั้งอยู่อันดับที่สิบก็ถือตารางคะแนนนะครับนะฮาวังซองเนี่ยไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะครับนะแล้วก็น่าจะไม่ตกชั้นแล้วล่ะก็น่าจะรักษาอันดับของตัวเองนะครับฉะนั้นเกมนี้เป้าหมายสำคัญเลยอยู่ที่โซอีแลครับพวกเขาต้องการสามแต้มเพื่อไปอยู่ในโซนเพย์ออฟนะครับส่วนด้านของนะครับนะ head to head คู่นี้จะมาสองเกมในศึกเคลิกนะครับนะดิวิชั่นสองก็เป็นทางด้านของนะครับโซอีแลชนะไปหนึ่งเกมแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งเกมนะครับก็ถือว่า head to head สองเกมที่เจอกันมาต้องยกให้โซอีแลดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มห้าเกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นโซอีแลพวกเขาชนะสองเสมอสองแพ้เกมเดียวครับสามนัดหลังสุดเนี่ยพวกเขายังไม่แพ้ใครนะครับแล้วก็นัดล่าสุดฟอร์มแรงครับบุกไปเอาชนะชองนำได้ถึงถิ่นที่สองประตูต่อศูนย์นะครับส่วนด้านของฮวางซองครับเกมล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านแพ้กับอินชอนมาหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วก็อีกสี่เกมนะครับที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาเสมอสามชนะหนึ่งก็ถือฟอร์มการเล่นใกล้เคียงกันมากครับในห้านัดหลังสุดทั้งคู่แพ้มาเกมเดียวเท่านั้นเองนะครับส่วนในเรื่องของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับเจ้าถิ่นโซอีลาวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบนะครับนะ สี่ สาม สาม นำทัพมาโดยนะครับผู้รักษาประตูอย่างกูซุนยงครับที่เคยอยู่กับคอนซาคอนซาเดซัปโปโรในยุคของชนาธิปสงกระสินนะครับก็เป็นมือหนึ่งอยู่ที่นี่เองนะครับนะส่วนกองหลังก็มีคิมนะครับนะรวมไปถึงตรงกลางอย่างด้านของออสมาอีบันเยสนะครับอดีตเด็กเก่าของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็อยู่ที่นี่เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็กองหน้าเป็นทางของจองนะครับก็ถือตัวเล่นหลักๆนะครับโซอีแลนด์น่าจะอยู่ครบครับอย่างที่ลุงเชียร์บอกพวกเขาเล่นในบ้านต้องการสามแต้มเพื่อไปอยู่ในโซนเพย์ออฟเพราะฉะนั้นเกมนี้มีความหมายต่อเขามากๆนะครับส่วนด้านของฮวังซองครับวันนี้น่าจะมาระบบ สี่ สี่ สอง ก็นำทัพโดยนะครับนะกองหลังอย่างพักนะครับรวมไปถึงตรงกลางอย่างชอนนะครับนะแล้วก็คิมกองหน้านะครับที่เคยค้าแข้งในลีกไทยด้วยนะครับเคยอยู่กับทางด้านของชนะฮอนบิลมั้งถ้าลุงเฉียบจำไม่ผิดนะครับอ้าวก็ถือตัวผู้เล่นหลักๆทั้งคู่น่าจะอยู่กันครบนะครับฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าสนุกแต่ว่านะครับลุงเฉียบก็ยังเชื่อว่าเจ้าบ้านน่าจะทำผลงานได้ดีกว่านะครับนะเพราะฉะนั้นเกมนี้ให้มองไปที่โซอีแลนด์นะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาให้โซอีแลนด์ครับเป็นต่อทางด้านของฮวางซองครับอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าขีดหนึ่งกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ สองจุดห้า กำแพงบนเกมนี้ครับลุงเฉียบมองว่ามีโอกาสไปถึงนะสองประตูน่าจะมีให้เห็นรอลุ้นประตูที่สามเพื่อรับประทานเต็มได้เกมนี้ สองจุดห้า ลุงเฉียบมองว่ามีโอกาสไปถึงแน่นอนครับส่วนการไปต่อที่ ศูนย์ จุดห้าขีดหนึ่ง ครับเกมนี้ขออยู่กับเจ้าบ้านครับลุงเฉียบชอบโซอีแลนด์มากกว่าพวกเขาได้เล่นในบ้านต้องการสามแต้มนะครับเป้าหมายชัดเจนครับแล้วแถมเกมนี้มีความสำคัญต่อพวกเขามากๆนะครับลุงเฉียบมองว่าพวกเขาทำได้ครับโซอีแลนด์ ศูนย์จุดห้าขีดหนึ่ง บอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับยังอยู่กันที่เคลีกดิวิชั่นสองครับไปดูเกมระหว่างทางด้านของซองจูครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของนะครับกิมโปเกมพลิกคิกออฟเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีหรือว่าบ่ายสองครึ่งนั่นเองนะครับในส่วนของตารางคะแนนเคลีกดิวิชั่นสองคู่นี้นะครับกิมโปผู้มาเยือนครับสามสิบสองเกมชนะสิบสองเสมอสิบสองแพ้แปดมีทั้งหมดสี่สิบแปดแต้มพวกเขายังมีลุ้นเพย์ออฟนะครับเพราะพวกเขารั้งอยู่อันดับที่เจ็ดตามหลังปูซานไอปักอยู่เพียงแค่สองแต้มเช่นเดียวกับโซอีแลคู่ที่แล้วนะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างซองจูครับสามสิบหกอ่าสามสิบสองเกมนะครับนะชนะหกเสมอเก้าแพ้สิบเจ็ดมีทั้งหมดยี่สิบเจ็ดแต้มรั้งอยู่อันดับสิบสามก็อยู่นะครับนะอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะรองบ๊วยนะครับนะก็ถือว่าฟอร์มไม่ดีเลยสำหรับทางด้านของซองจูนะครับฉะนั้นดูจากตัวนี้ครับนะสามสิบสองเกมที่ผ่านมาครับตารางคะแนนต้องยกให้ผู้เยือนอย่างกิมโปดูดีกว่านะครับส่วนทางด้านของนะครับนะ head to head คู่นี้เจอกันมาห้าเกมหลังสุดเจอกันในเคลีกสองเนี่ยนะครับเป็นทางด้านของนะครับกิมโปชนะไปนะครับนะสองเกมแล้วก็ทางด้านของนะครับซองจูชนะไปหนึ่งเกมเสมอไปสองเกมเพราะฉะนั้นครับดูจากตรงนี้ในเรื่องของ head to head ครับห้านัดหลังสุดต้องยกให้ผู้เยือนอย่างกิมโปดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดนะครับต้องบอกเจ้าถิ่นนะครับซองจูในฟอร์มแย่มากๆครับพวกเขาไม่ชนะใครเลยในห้าเกมที่ผ่านมาแพ้สามเสมอสองส่วนด้านของนะครับผู้มาเยือนอย่างกิมโปห้าเกมหลังสุดพวกเขานะครับแพ้หนึ่งชนะสองเสมอสองนัดล่าสุดนะครับพวกเขาเปิดบ้านเสมอกับอันซานกิแลนด์นะครับไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งเพราะนั้นดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มห้าเกมหลังสุดก่อนจะมาจากกันต้องยกให้ผู้มาเยือนอย่างกิมโปยังคงดูดีกว่านะครับส่วนด้านของนะครับรายชื่อตัวเล่นหลักๆที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นนะครับชองจูน่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง ก็นำทัพโดยนะครับผู้รักษาประตูอย่างจองครับกองหลังอย่างด้านของลีนะครับนะรวมถึงตรงกลางนะครับก็มีทางด้านของนะครับอ่าคิมนะครับแล้วก็กองหน้าอย่างวิกเตอร์นะครับก็ถือว่าตัวเล่นลุงเฉียบก็มองว่าทางด้านของซองจูน่าจะอยู่ครบครับเกมนี้ในบ้านพวกเขาต้องการหนีโซนตกชั้นเหมือนกันแต่เกมนี้เจอกับกิมโปที่ต้องการลุ้นไปเล่นเพย์ออฟเนี่ยก็ถือว่าหนักพอสมควรนะครับส่วนกิมโปนะครับวันนี้น่าจะมาระบบ สาม ห้า สอง นำทัพโดยนะครับนะกองหลังอย่างพลักนะครับรวมถึงคิมกัปตันทีมแล้วก็ยังมีเซนเตอร์ตัวเก่งอย่างชับมันด้วยนะครับส่วนด้านบนนะครับก็มีทางด้านของนะครับนะโจจับคู่กับกองหน้าชาวบราซิเลียนอย่างด้านของกับปีราน่าก็น่าจะได้ออกซับจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ครับก็ต้องบอกว่ากิมโปขนผู้เล่นชุดหลักมาเต็มแน่นอนครับเพราะเขาต้องการสามแต้มเพื่อนะครับขยับตัวเองไปอยู่ในโซนเพย์ออฟเพื่อลุ้นเลื่อนชั้นกลับสู่ทางด้านของเคลีกนะครับก็ถือว่าน่าสนใจแหละครับสำหรับเกมนี้ลุงเฉียบจะมองว่ากิมโปดูดีกว่านะครับเป้าหมายของเขาชัดเจนกว่าส่วนในเรื่องของนะครับแฮนดิแคปเกมนี้เปิดไม้ทางด้านของกิมโปเป็นต่อทางด้านของนะครับนะซองจูอยู่ที่ครึ่งชั่วตัวกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่สองขีดสองจุดห้ากำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าไปได้ลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้สองประตูยืนพื้นมีให้เพราะว่าสถิติเจอกันมาในช่วงหลังพวกเขามักจะยิงกันสองประตูขึ้นไปตลอดนะครับจากนั้นเกมนี้ไปเชียร์กำแพงบนที่สองขีดสองจุดห้าส่วนการไปต่อที่ครึ่งตัวครับไปเชียร์กิมโปครับลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้พวกเขาน่าจะบุกไปคว้าสามแต้มในถิ่นของซองจูประกอบกับเจ้าถิ่นอย่างซองจูเนี่ยห้าเกมหลังสุดพวกเขาฟอร์มไม่ดีด้วยนะครับจากนั้นเกมนี้อยู่ไปกับกิมโปบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปกันที่อเมริกาใต้ครับเราไปกันที่บราซิลไปดูเกมบราซิลซีรีบีครับเป็นทางด้านของอามาโซนัสเจ้าถิ่นเปิดบ้านรับมือการเยือนทางด้านของคิคุมาเกมคืนนี้คิกออฟประหกโมงครึ่งอ่าหกโมงตรงนะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นนะครับนะอามาโซนัสครับสามสิบเกมที่ผ่านมาพวกเขาชนะหกเสมอสิบแพ้สิบสี่มียี่สิบแปดแต้มรั้งอยู่อันดับที่สิบเก้าอยู่ในโซนตกชั้นนะครับอยู่รองบ๊วยเลยส่วนด้านของนะครับคิคุมาครับสามสิบเกมที่ผ่านมาชนะสิบสี่เสมอแปดแพ้แปดมีห้าสิบแต้มรั้งอยู่อันดับที่สามอยู่ในโซนเลื่อนชั้นอัตโนมัตินะครับก็ถือว่าน่าสนใจมากๆแล้วมีแต้มตามหลังนะครับนะจากฝูงอย่างกอริติบ้าเนี่ยอยู่เพียงแค่สามแต้มเพราะนั้นพวกเขายังมีโอกาสลุ้นแชมป์นะครับเกมการแข่งขันเนี่ยเหลืออีกแปดเกมเพราะนั้นเนี่ยถือว่าวัดวัดได้เลยสำหรับทางด้านของนะครับคิคุมานะก็ถือว่าฟอร์มดีครับปีนี้ก็ถือว่าตารางคะแนนครับต้องยกให้คิคุมาดูดีกว่าส่วนในเรื่องของนะครับ head to head คู่นี้จะมาหนึ่งเกมครับนะเป็นเกมแรกนั่นเองนะครับเล่นกันที่บ้านของคิคุมาเป็นทางด้านของเจ้าถิ่นคิคุมาเปิดบ้านเอาชนะอามาโซนัสไปได้ สามสอง ก็ถือว่า head to head คิคุมานะครับดูดีกว่าอยู่แล้วนะครับเพราะเจอกันมาเกมเดียวส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นอามาโซนัสพวกเขาชนะหนึ่งนะครับเสมอหนึ่งแพ้ไปสามเกมล่าสุดเปิดบุกไปเสมอกับแอตเลติกคลับสองประตูต่อสองนะครับส่วนเกมในบ้านนัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านแพ้ชาเปโอโคเอนเช่ไปสามประตูต่อหนึ่งเพราะนั้นถือว่าฟอร์มแย่มากๆนะสำหรับเจ้าถิ่นนะครับส่วนด้านของผู้มาเยือนอย่างคิคุมาห้าเกมหลังสุดพวกเขาแพ้เกมเดียวครับชนะสองแล้วก็เสมอสองนัดล่าสุดบุกไปเสมอกับวิลาโนวาหนึ่งหนึ่งนะครับก็ถือว่าฟอร์มการเล่นถ้ามองจากตรงนี้ห้าเกมหลังสุดต้องยกให้ผู้มาเยือนนะครับอย่างคิคุมาดูดีกว่าส่วนในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับที่คาดว่าจะลงสนามครับเจ้าถิ่นอามาโซนัสก็น่าจะนำทัพโดยสามตุนคาร์ลอสครับกองหลังก็มีทางด้านของครับ มอนเตโรนะครับรวมถึงด้านของตอเรสส่วนตรงกลางมีวาสเกสนะครับนะแล้วก็ริมเส้นอย่างรามิเลสนะครับรวมถึงโดมิงโกส่วนหน้าเป้าเป็นอัลเมดานะครับก็ถือตัวผู้เล่นหลักๆน่าจะอยู่ครบหมดแหละสำหรับเจ้าถิ่นอามาโซนัสพวกเขานะครับยังมีลุ้นนะครับรอดตกชั้นอยู่แต่ก็ต้องเก็บสามแต้มในแต่ละเกมให้ได้เหมือนกันนะครับส่วนนั้นของผู้มาเยือนอย่างคิคุมาครับชัดเจนพวกเขาต้องการเลื่อนชั้นกลับไปสู่นะครับนะบราซิลซูเอครับแล้วต้องการลุ้นแชมป์ด้วยนะครับนะแถมมีแต้มตามหลังทางด้านของกอริเตบ้าอยู่เพียงแค่สามแต้มเพราะฉะนั้นวันนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าลูกทีมของนะครับเอโดโดบาติสตานะครับน่าจะมากันเต็มสูบแน่นอนครับมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ซึ่งเป็นระบบเก่งของพวกเขานะครับนำทัพโดยสามตัวอลิซอนครับกองหลังมีทางด้านของโจนาธานนะครับดาซินวารวมถึงตรงกลางนะครับก็มีทางด้านของมาชินโยนะครับเอนริเก้แล้วก็ด้านบนเนี่ยมีทางด้านของนะครับโรเบิร์ตรวมถึงทางด้านของกอนซาเวสส่วนหน้าเป้านะครับเป็นนิโคลัสก็ถือตัวผู้เล่นหลักๆนะครับอยู่ครบหมดสำหรับทางด้านของคิคุมานะครับเกมนี้ในการบุกมาเยือนทางด้านของนะครับนะอามาโซนัสเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าเกมพวกเขาเต็มที่แน่นอนนะครับดังนั้นเกมนี้ครับให้มองไปที่ทางด้านของผู้มาเยือนอย่างคิคุมาน่าจะเก็บสามแต้มในถิ่นของอามาโซนัสได้นะครับส่วนในเรื่องของที่แคบเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของทั้งคู่อยู่ที่เสมอไหนเสมอกันกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่สองช่วงตัวนะครับกำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าไปได้ครับลุงเฉียบเชื่อว่าสองประตูน่าจะมีให้เห็นนะครับนะรอรุ้นประตูที่สามเพื่อรับทานเต็มส่วนการต่อที่เสมอไหนเสมอกันอย่างเฉียบบอกครับคิคุมาต้องการลุ้นแชมป์ต้องการเลื่อนชั้นครับเป้าหมายพวกเขาชัดเจนกว่าทางด้านของอามาโซนัสที่ฟอร์มไม่ดีแล้วอยู่ในโซนท้ายตารางฉะนั้นเกมนี้อยู่ไปกับคิคุมาบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปดูเกมระหว่างโกอายาสครับเปิดบ้านรับมือการเยือนด้านของนะครับนะ ซี อาร์ บี นะครับนะแม็กซิโอเกมคู่นี้คิกออฟประเจ็ดโมงครึ่งในศึกบราซิลซีรีบีเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นโกอายาสครับสามสิบเกมพวกเขาชนะสิบสี่เสมอเก้าแพ้เจ็ดนะครับมีทั้งหมดห้าสิบเอ็ดแต้มรั้งอยู่อันดับที่สองตามหลังกอลิติบ้าอยู่เพียงแค่สองแต้มเท่านั้นนะครับนะส่วนด้านของ ซี อาร์ บี ครับพวกเขาแข่งไปแล้วสามสิบเกมเช่นเดียวกันชนะสิบสามเสมอสี่แพ้สิบสามมีสี่สิบสามแต้มรั้งอยู่อันดับที่สิบก็ถือว่าตารางคะแนนนะครับชัดเจนครับโกยัสดูดีกว่าแถมได้ลุ้นแชมป์ด้วยนะครับมีโอกาสเลื่อนชั้นอัตโนมัติกลับสู่ทางด้านของบราซิลซีเรียอีกต่างหากเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับลุงเฉียบมองว่ากออายัดดูน่ากลัวกว่านะครับแล้วก็ตารางคะแนนดูดีกว่าด้วยส่วนในเรื่องของ Head to Head คู่นี้เจอกันมาห้าเกมหลังสุดเป็นโกอายัดครับชนะไปทั้งหมดสามเกมเสมอหนึ่งเกมแล้วก็แพ้กับทางด้านของ ซี อาร์ บี ไปหนึ่งเกมนะครับก็ถือว่า Head to Head ห้าเกมหลังสุดต้องยกให้โกอายัดเจ้าถิ่นนะครับดูดีกว่าผู้เยือนอย่าง ซี อาร์ บี ค่อนข้างเยอะนะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่นครับห้าเกมหลังสุดนะครับเจ้าถิ่นนะครับนะอย่างโกอายัดเนี่ยพวกเขาชนะนะครับหนึ่งเกมเสมอไปสี่เกมโดยที่ยังไม่แพ้ใครนัดล่าสุดพวกเขาบุกไปเสมอกับวอนต้านะครับที่ศูนย์ประตูศูนย์ส่วนด้านของ ซี อาร์ บี ห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะสามแพ้สองนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะอาไวเป็น หนึ่งศูนย์ เพราะนั้นดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่นนะครับลุงเฉียบมาว่าคู่นี้สูสีนะส่วนในเรื่องของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับเจ้าถิ่นโกอายัดวันนี้น่าจะมาระบบนะครับ สี่ สี่ สอง ก็นำทัพโดยตัวเล่นหลักๆครับไม่ว่าจะเป็นลีเบโร่นะครับโมราเอสนะครับบรายานอังเดรนะครับจูนินโยรวมไปถึงกองหน้าอย่างจาจ้าก็น่าจะมีชื่อเป็นสิบเอ็ดตัวจริงเหมือนเดิมนะครับลุงเฉียบมองว่าเกมนี้ในบ้านครับโกอายัดไม่กลัวใครอยู่แล้วนะครับนะลุงเฉียบมองว่าเกมนี้มีโอกาสเก็บสามแต้มได้ค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับส่วนด้านของ ซี อาร์ บี ผู้มาเยือนวันนี้น่าจะมาระบบนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทัพโดยนะครับตัวผู้เล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นร่างของกองหลังอย่างริเบโร่ครับรวมถึงคอมโปสส่วนตรงกลางมีร่างของนะครับเดนิเอลซินโยนะครับรวมไปถึงกองหน้าอย่างมิเคลก็น่าจะได้ออกซับไปจริงเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ครับ ซี อาร์ บี เองนะครับก็หวังมาคว้าแต้มได้เช่นเดียวกันแต่ลุงเฉียบยังมองว่าโกยัสดูเหนือกว่าแถมเกมนี้ได้ในบ้านต่อหน้าแฟนบอลนะครับฉะนั้นเกมนี้ให้มองไปที่เจ้าถิ่นอย่างโกอายัสน่าจะทำผลงานได้ดีกว่าผู้เยือนอย่าง ซี อาร์ บี นะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดให้โกอายัสเป็นต่อ ซี อาร์ บี อยู่ที่ครึ่งตัวกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ สองจุดสองจุดห้า กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบไม่เห็นด้วยใครจะไปดูให้ดีครับโอกาสจบที่สองประตูมีค่อนข้างสูงเลยเพราะนั้นเกมนี้ขอแนะนำว่าอย่าไปแล้วกันนะครับสำหรับกำแพงบนนะส่วนการไปต่อที่ครึ่งตัวครับเกมนี้ลุงเฉียบชอบทางด้านของโกอายัสมากกว่าครับลุงเฉียบมองว่าพวกเขาดูดีกว่าแถมได้เล่นในบ้านแล้วต้องการสามแต้มเพื่อขึ้นไปเป็นจ่าฝูงนะครับแซงหน้ากอริติบ้าครับเพราะฉะนั้นเกมนี้อยู่ไปกับเจ้าถิ่นโกอายัสบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับยังอยู่ที่บราซิลซีบีครับไปดูเกมระหว่างโบตาโฟโก เอส พี ครับเปิดบ้านรับมือการเยือนทีมอันดับสุดท้ายของตารางอย่างเปซานดูเกมคู่นี้คิกออฟประเจ็ดโมงสามสิบห้านาทีนะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นโบตาโฟโก เอส พี ครับสามสิบเกมชนะเจ็ดเสมอแปดแพ้สิบห้ามียี่สิบเก้าแต้มรั้งอยู่อันดับที่สิบแปดอยู่ในโซนตกชั้นส่วนนั้นของเปซันดูสามสิบเกมชนะห้าเสมอสิบเอ็ดแพ้สิบสี่มียี่สิบหกแต้มรั้งอยู่อันดับที่ยี่สิบก็ถือตารางคะแนนนะครับทั้งคู่เนี่ยดูย่ำแย่พอสมควรเลยนะครับรั้งอยู่อันดับสุดท้ายแล้วก็อันดับที่สิบแปดของตารางก็อยู่ในโซนตกชั้นทั้งคู่นะครับส่วนในเรื่องของ Head to Head ครับคู่นี้จะมาสี่เกมนะครับเป็นร่างของเปซันดูชนะไปสองเกมแล้วก็เสมอไปสองเกมโดยที่โบตาโฟโก เอส พี ไม่เคยชนะเปซันดูได้เลยนะครับก็ดู Head to Head ต้องยกให้นะครับผู้มาเยือนอย่างเปซันดูดูดีกว่า ส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่น ห้า เกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นโบตาโฟโก เอส พี ฟอร์มพวกเขาย่ำแย่สุดๆครับแพ้ สี่ เสมอ หนึ่ง โดยที่ยังไม่ชนะใคร สาม เกมหลังสุดแพ้รวดนัดล่าสุดบุกไปแพ้กอริติบ้า สองศูนย์ แล้วก็เกมในบ้านนะครับนะล่าสุดก็เปิดบ้านแพ้กับทางด้านของเฟโรวาเรียนะครับไปที่สองต่อหนึ่งก็ถือว่าฟอร์มนะครับย่ำแย่จริงๆถ้าเป็นคนไข้ก็ห้อง ไอ ซี ยู นะครับสำหรับโบตาโฟโก เอส พี ส่วนทางผู้มาเยือนเปซันดูครับฟอร์มยังดูดีพอใช้ได้นะครับห้าเกมหลังพวกเขาชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สอง สองนัดหลังสุดเนี่ยเก็บได้ถึงสี่แต้มนะครับนะบุกไปชนะคิคุมาได้ สี่สอง แล้วก็เปิดบ้านเสมอกับทางด้านของนะครับ คุยาบ้านครับไป หนึ่งหนึ่ง ก็ถือว่าฟอร์มการเล่นนะครับถ้ามองในภาพรวมห้าเกมหลังสุดต้องยกให้ผู้มาเยือนอย่างเปซันดูดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับเจ้าถิ่นโบตาโฟโก เอส พี ครับวันนี้น่าจะมาระบบ สี่สามสาม ก็นำทัพโดยนะครับนะกองหลังอย่างเอสซันนะครับรวมไปถึงด้านของนะครับเจฟเฟอร์สันส่วนตรงกลางครับมีมัตเทอุสนะครับอ่าแล้วก็ด้านด้านของบิสโปส่วนกองหน้าเนี่ยเป็นด้านของนะครับกามาอากามาโยนะครับก็น่าจะได้ออกสตาร์ทจริงก็ถือตัวเล่นนะครับนะโบตาโฟโก เอส พี เนี่ยตัวเล่นหลักๆอยู่ครบเลยครับแต่ฟอร์มของเขาไม่ดีถึงแม้ว่าเกมนี้จะเล่นในบ้านแต่การเจอกับเปซันดูก็ไม่ใช่งานง่ายครับคุณเชื่อว่าเปซันดูก็หวังที่จะบุกมาคว้าแต้มที่นี่เพื่อหนีตกชั้นเช่นเดียวกันนะครับส่วนเปซันดูเองนะครับวันนี้น่าจะมาระบบ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง นะครับนำทัพโดยนะครับนะกองหลังอย่างนั้นของไทริสันนะครับนะยังมีทางด้านของเอ็ดวินสันและก็อันโตนิโอด้วยส่วนตรงกลางมีโรนัลโดครับลิมานะครับนะเดนเนอร์ครับรวมถึงมารอนและก็กองหน้าตัวเป้าเป็นท่านของเดนิลสันก็ถือตัวเล่นหลักๆอยู่ครบหมดสำหรับเปซันดูเกมนี้บุกมาเยือนโบตาโฟโก เอส พี ลุงเฉียบบอกว่าพวกเขาดูดีกว่าเพราะว่า Head to Head สี่เกมที่เจอกันมาพวกเขาชนะถึงสองเกมแล้วก็ไม่เคยแพ้กับทางด้านของโบตาโฟโก เอส พี ประกอบกับฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดโบตาโฟโก เอส พี นะครับแพ้สี่จากห้าเกมหลังสุดเพราะฉะนั้นเกมนี้ให้มองไปที่เปซันดูนะส่วนในเรื่องของที่แคปเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของโบตาโฟโก เอส พี ครับเป็นต่อเปซันดูอยู่ที่ปอปากำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่สองช่วงตัวกำแพงบนเกมนี้ครับลุงเฉียบมองว่ามีโอกาสไปถึงสองประตูนะเพราะในเกมนี้นะครับถ้าใครจะไปนะครับลุงเฉียบมองว่าไปได้สำหรับสองช่วงตัวในเรื่องของกำแพงบนส่วนการไปต่อที่ปอปาเกมนี้ลุงเฉียบขอเชียร์พระรองครับลุงเฉียบมองว่าเปซันดูมีโอกาสบุกไปคว้าแต้มในถิ่นของโบตาโฟโก เอส พี ได้ครับหรือแม้กระทั่งพลิกคว้าสามแต้มในถิ่นของพวกเขาได้เลยครับเพราะฉะนั้นเกมนี้อยู่ไปกับพระรองเปซันดูบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปที่โคลอมเบียพรีเมียร์ดิวิชั่นนะครับหรือลีกสูงสุดของโคลอมเบียไปดูเกมระหว่างนะครับมิลเลียนนาริออสเปิดบ้านเจอกับอเมริกาเดกาลี่ก็ถือว่าเป็นเกมใหญ่นะครับเกมคู่นี้คิกออฟประมาณเจ็ดโมงครึ่งในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นนะครับนะมิลเลียนนาริออสนะครับพวกเขาแข่งไปแล้วสิบสามเกมชนะสี่เสมอสองแพ้เจ็ดมีสิบสี่แต้มรั้งอันดับที่สิบหกเช่นเดียวกันครับอเมริกาเดกาลี่ครับสิบสามเกมชนะสามเสมอห้าแพ้ห้ามีสิบสี่แต้มรั้งอันดับที่สิบสี่ก็ถือว่าตารางคะแนนไม่ได้ต่างกันเลยครับแต้มเท่ากันด้วยนะส่วนในเรื่องของ Head to Head คู่นี้จะมาห้าเกมหลังสุดครับเป็นมิลเลียนนาริออสชนะไปนะครับสองเกมนะครับนะอเมริกาเดกาลี่ชนะไปสองเกมเสมอกันไปหนึ่งเกมแล้วที่น่าสังเกตคือเมื่อเวลาเล่นในบ้านใครนะครับทีมนั้นมักจะทำได้ดีกว่านะครับนะก็อย่างที่เห็นครับสามเกมหลังสุดที่เล่นในบ้านของอเมริกาเดกาลี่พวกเขาไม่แพ้กับมิลเลียนนาริออสเลยนะครับแล้วก็สองเกมที่เล่นในบ้านของมิลเลียนนาริออสพวกเขาก็เปิดบ้านชนะอเมริกาเดกาลี่ได้ทั้งสองเกมนะครับนะนี่คือจุดที่น่าสังเกตจริงๆนะครับสำหรับฟุตบอลคู่นี้ ส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่น ห้า เกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นมิเลียนนาริออสครับพวกเขาชนะ สอง แพ้ สอง เสมอ หนึ่ง ส่วนด้านของนะครับผู้มาเยือนอย่างด้านของอเมริกาเดกาลี่ห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะ สาม เสมอ สอง โดยที่ยังไม่แพ้ใครนะครับฉะนั้นดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่นต้องยกให้ผู้มาเยือนอย่างอเมริกาเดกาลี่ดูดีกว่าครับส่วนในเรื่องของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับเจ้าถิ่นมิเลียนนาริออสน่าจะมาในระบบนะครับ สี่ สี่ สอง นำทัพโดยนะครับกองหลังอย่างมอสเควล่านะครับรวมถึงปาราเชออสและก็วากัสส่วนตรงกลางนะครับมีทั้งของเวก้านะครับนะคลาสโตและก็ทั้งของอาเวโรนะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าเนี่ยก็มีทางด้านของคลาสโตจับคู่กับทางด้านของนะครับฮูตาโดนะครับก็น่าจะได้ออกสตาร์ทจริงเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ครับก็ต้องบอกตัวผู้เล่นหลักๆลุงเฉียบมองว่ามิเลียนนาริออสอยู่ครบแถมเกมนี้เล่นในบ้านด้วยถือว่าเขาดูน่ากลัวแล้วก็สถิติการเจอกับทางด้านของนะครับนะอเมริกาเดกาลี่ในบ้านสองเกมหลังสุดพวกเขาก็ชนะได้ทั้งสองเกมนะครับส่วนด้านของผู้มาเยือนนะครับอย่างอเมริกาเดกาลี่ครับวันนี้น่าจะมาระบบ สี่ สาม สาม นำทัพโดยกองหลังนะครับอย่างทางด้านของคาสติโลครับตรงกลางก็มีนาวาโรนะครับเอสโคบาแล้วก็ด้านบนนะครับมีทางด้านของรามอสนะครับแล้วก็บาริออสก็ถือว่าตัวเล่นหลักๆน่าจะอยู่ครบหมดสำหรับผู้มาเยือนอย่างอเมริกาเดกาลี่นะครับเพราะนั้นเกมนี้เฉียบถือว่าสนุกสูสีแน่นอนครับแต่การบุกไปเยือนอาทางด้านของมิเลียนเนออสของอเมริกาเดกาลี่เนี่ยก็ถือว่าเป็นงานยากพอสมควรเพราะว่าสองครั้งหลังสุดที่เชียร์บอกพวกเขาบุกไปแพ้มาทั้งสองเกมนะครับเพราะนั้นเกมนี้ให้มองไปที่มิลเลียนนาริออสเจ้าถิ่นน่าจะทำผลงานได้ดีกว่าน่าจะเก็บสามแต้มในถิ่นของตัวเองได้นะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของเจ้าถิ่นมิลเลียนนาริออสเป็นต่ออเมริกาเดกาลี่อยู่ที่ปอปาครับกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่สองช่วงตัวกำแพงบนเกมนี้นะครับลุงเฉียบมองว่าไปได้นะครับลุงเฉียบเชื่อว่าสองประตูยืนพื้นน่าจะมีให้เห็นรอลุ้นประตูที่สามเพื่อรับประทานเต็มส่วนการไปต่อที่ปอปาอย่างที่เฉียบบอกครับเกมนี้ครับเจ้าถิ่นมิลเลียนนาริออสไม่ได้กลัวนะครับอเมริกาเดกาลี่อยู่แล้วนะครับแล้วก็ได้เล่นในบ้านด้วยสถิติมีให้เห็นอยู่แล้วครับเกมนี้ลุงเฉียบมั่นใจว่าทางด้านของมิลเลียนนาริออสน่าจะเปิดบ้านนะครับคว้าสามแต้มเหนือผู้มาเยือนอย่างอเมริกาเดกาลี่ได้นะครับฉะนั้นเกมนี้ไปอยู่กับมิลเลียนนาริออสบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปดูนะครับฟุตบอลที่ชิลีกันบ้างเป็นฟุตบอลโลกนะครับหรือว่า World Cup นะครับ ยู ยี่สิบ ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆอยู่ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแล้วนะครับเราไปดูคู่แรกก่อนเลยครับทางด้านของยูเครนนะครับจะเจอกับทางด้านของทีมชาติสเปน ยู ยี่สิบ เกมคู่นี้คิกออฟราตรีสองครึ่งในส่วนของนะครับตารางรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจมากๆแพ้ตกนะก็เหมือนฟุตบอลโลกใหญ่เลยนะครับกระด้านของนะครับยูเครนเนี่ยเจอกับสเปนนะครับผู้ชนะจะไปรอเจอชิลีกับเม็กซิโกซึ่งจะเตะต่อคู่นี้นะครับส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังนะครับยูเครนชนะมาสี่เสมอหนึ่งยังไม่แพ้ใครนะครับส่วนนั้นของสเปน ยู ยี่สิบ ห้าเกมที่ผ่านมาพวกเขาชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งก็ถือว่าฟอร์มการเล่นนะครับต้องบอกว่านะครับทางด้านของยูเครน ยู ยี่สิบ ดูดีกว่าสเปนนะครับส่วนในเรื่องของนะครับตัวเล่นลุงเฉียบมองว่ายูเครนก็น่าจะยึดระบบเดิมนะครับนั่นก็คือ สี่ สี่ สอง นะครับก็นำทัพโดยกัปตันทีมอย่างนั้นของมิเชเลนโกนะครับรวมถึงกองหลังอย่างคูซอฟนะครับส่วนตรงกลางก็มีทางด้านของนะครับนะวาเชนโกแล้วก็ทางด้านของเชเชนโกนะครับก็ถือตัวเล่นหลักๆนะครับยูเครน ยู ยี่สิบ ก็น่าจะอยู่กันครบนะครับเกมนี้เป็นรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแล้วด้วยเดี๋ยวลุงเฉียบเชื่อว่าเขาไม่ยอมสเปนง่ายๆแน่ๆครับส่วนด้านของสเปน ยู ยี่สิบ ครับวันนี้น่าจะมาระบบนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทัพโดยผู้รักษาประตูกอนซาเลสกองหลังนะครับอย่างทางด้านของครับ เมริโนครับตรงกลางอย่างทางด้านของนะครับเมนโดซามีกาเซียนะครับกองหน้าเป็นบราโวกัปตันทีมนะครับก็ถือตัวเล่นทางด้านของสเปนเองก็น่าจะเต็มสูบเช่นเดียวกันนะครับก็เราบอกว่านะครับสองทีมนี้สไตล์แตกต่างกันยูเครนเล่นรับรอสวนกลับนะครับถ้าลิงเฉียบนั่งดูนะส่วนสเปนเนี่ยเหมือนเดิมครับชุดไหนชุดนั้นเล่นเหมือนกันนะครับต่อบอลเท้าสู่เท้าความสามารถเฉพาะตัวเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้นะครับลุงเฉียบมองว่าน่าเชียร์ไปที่สเปนมากกว่านะครับโดยระบบทีมนะครับรูปแบบการเล่นต่างๆนะครับแล้วก็เกมล่าสุดเนี่ยชนะบราซิลมาได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับรอทางด้านของแฮนดิแคปเปิดมาเนี่ยแล้วเราก็ไปอยู่กับสเปนนะครับลุงเฉียบได้เลยสเปนยูยี่สิบเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่สุดท้ายครับเรายังอยู่กันที่ศึกนะครับนะเยาวชนชิงแชมป์โลกนะครับหรือว่า World Cup ยู ยี่สิบ ระหว่างทางด้านของเจ้าภาพครับชิลี ยู ยี่สิบ เปิดบ้านนะครับเจอกับทางด้านของเม็กซิโกนะครับ ยู ยี่สิบ เกมนี้นะครับคิกออฟเวลาหกโมงเช้านะครับก็ถือน่าสนใจครับในรอบสิบหกทีมสุดท้ายนะครับนะส่วนในเรื่องของตารางครับรอบสิบหกทีมสุดท้ายผู้ชนะคู่นี้จะเจอผู้ชนะระหว่างยูเครนกับสเปนนะครับก็ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับในรอบสิบหกทีมสุดท้ายอย่างที่เชียร์บอกครับไม่มีพื้นที่ให้กับผู้แพ้แพ้ตกรอบนะครับส่วนในเรื่องของนะครับ head to head คู่นี้เคยเจอกันมาหนึ่งครั้งในศึกตุรงครับที่ฝรั่งเศสเป็นทางด้านของชิลีเสมอกับเม็กซิโกไป สองสอง นะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มห้าเกมหลังสุดครับเจ้าภาพชิลีชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สอง สองนัดหลังสุดแพ้รวดแพ้ญี่ปุ่นแล้วก็แพ้อียิปต์นะครับส่วนเม็กซิโกเนี่ยห้านัดที่ผ่านมาพวกเขาก็ชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สอง สามนัดหลังสุดพวกเขาฟอร์มดีไม่แพ้ใครเลยครับนัดล่าสุดเนี่ยชนะโมร็อกโกมาได้นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ในรอบแบ่งกลุ่มก็ถือว่านะครับฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดคู่นี้นะครับค่อนข้างสูสีกันพอสมควรส่วนในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับหลักๆชิลีนะครับน่าจะมาระบบ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง ก็นำทัพโดยนะครับกองหลังอย่างโรเมโรครับซัวเรสนะครับรวมไปถึงตรงกลางอย่างด้านของนะครับมิรานแล้วก็ยังมีนะครับอาวาเรสส่วนกองหน้าตัวเป้าเนี่ยเป็นด้านของนะครับโรเซลนะครับก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นจริงแถมเป็นกัปตันทีมด้วยนะครับก็ถือตัวแรกหลักชิลีอยู่ครบครับเกมนี้มีผลมากๆเพราะว่าพวกเขาได้เล่นในบ้านนะครับนะแล้วก็ที่สำคัญเกมนี้เป็นรอบสิบหกทีมสุดท้ายเดี๋ยวเชื่อว่าแฟนบอลชิลีมาเชียร์พวกเขาแน่ๆครับสำหรับไอ้หนู ยู ยี่สิบ ส่วนด้านของเม็กซิโกนะครับนะ ยู ยี่สิบ วันนี้น่าจะมาระบบเดิมครับ สาม สี่ หนึ่ง สอง นำทัพโดยสามตัวอย่างโอชัวครับกองหลังก็มีด้านของครับบูสโตสแล้วก็ตรงกลางอย่างวากัสมีซานเชสนะครับกองหน้าก็เป็นทางด้านของคิมิเนสนะครับแล้วก็มีหน้าต่ำอย่างโมราด้วยก็ถือว่าตัวเล่นนะครับหลักๆของนะครับเม็กซิโก ยู ยี่สิบ ก็อยู่ครบเช่นเดียวกันโดยเฉพาะหมายเลขสิบเอ็ดอย่างโมรากองกลางตัวรุกคนนี้ไม่ธรรมดาครับไอ้หนูคนนี้มีของแน่นอนนัดเจอกับสเปนเนี่ยก็แอสซิสต์หนึ่งยิงถึงด้วยนะครับก็ถือน่าสนใจครับเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าสนุกสูสีแน่นอนแต่ว่าสิ่งที่ชิลีได้เปรียบคือการได้เล่นในถิ่นนั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของนะครับนะเกมนี้ครับถ้าแฮนดิแคปเปิดมาเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าเม็กซิโกดีกว่าครับเกมที่เจอกับสเปนลุงเฉียบนั่งดูเกือบเต็มเกมเลยพวกเขาก็สู้กับสเปนได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวครับฉะนั้นเกมนี้ถ้าแฮนดิแคปเปิดมาอยู่ไปกับเม็กซิโกอยู่ไปกับไอ้หนู ยู ยี่สิบ นี่แหละครับบอกได้เลยเม็กซิโกเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับเอาละครับจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับบทวิเคราะห์แนวทางฟุตบอลทั้งเก้าคู่ในค่ำคืนวันอังคารที่เจ็ดตุลาคมนะครับคู่แรกไปเชสคันทอร์ครับคู่ที่สองโซอีแลสามกิมโป สี่คิคุมาห้าโกยัสหกเปซานดูเจ็ดมิเลียนนาริออสแปดนะครับสเปน ยู ยี่สิบ แล้วก็เก้าอยู่ไปกับเม็กซิโก ยู ยี่สิบ นะครับและนี่คือแนวทางฟุตบอลทั้งเก้าคู่ในค่ำคืนนี้ส่วนสี่ตัวติดดาวสี่ตัวที่เฉียบชอบมากๆในค่ำคืนนี้นะครับตัวแรกเป็นโซอีแลตัวที่สองกิมโปครับสามนะครับคิคุมาแล้วก็สี่อยู่ไปกับมิเลียนนาริออสนะครับนี่คือแนวทางฟุตบอลทั้งหมดในค่ำคืนนี้นะครับชอบเหมือนกันไปเชียร์ด้วยกันได้ไม่ชอบบังไว้ไม่ต้องไปลุ้นให้มันในใจฟุตบอลไม่มีคำว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ลุงเฉียบย้ำเสมอนะครับแต่ว่าบทวิเคราะห์แนวทางฟุตบอลที่เฉียบมอบให้ในทุกคลิปน่าช่วยในการประกอบการตัดสินใจของพี่ๆได้ระดับหนึ่งลุงเฉียบก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นครับใครอยากจะเข้ามาอยู่ในกลุ่มเดียวกันมาอยู่กับลุงเฉียบนะครับมาลุยด้วยกันเนี่ยเข้ามาได้เลยไม่ได้เสียอะไรลุงเฉียบรออยู่นะครับที่สำคัญมีกิจกรรมประกันทีมเน้นให้ทุกคืนถ้าทีมเน้นลุงเฉียบประกันไม่มาเรามีการเคลมเคลมคืนให้ด้วยนะครับในวันถัดไปเพราะฉะนั้นพี่ๆจะไม่เสียเปล่าอย่างแน่นอนนะครับและที่สำคัญยังมีนะครับของรางวัลแล้วก็ยังมีแนวทางฟุตบอลสดตัวเน้นตัววีชุกกันในแต่ละวันมอบให้พี่ๆด้วยนะครับฝากไว้ครับ แอท แอล เอส เจ็ดเจ็ด หรือว่าจะจิ้มลิงก์ที่เจ็บวางไว้ก็ได้ย้ำอีกครั้งว่าไม่ได้เสียอะไรแล้วมาเป็นส่วนหนึ่งมาลุยด้วยกันกับลุงเฉียบเสียบคานนะครับส่วนใครอยากจะคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดติชมลุงเฉียบคอมเมนต์กันมาเยอะๆได้เลยลุงเฉียบยินดีรับฟังทุกท่านแต่ก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจลุงเฉียบกันด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ